บางอย่างกับพื้นครับ
โอ้โห
แล้วก็
โอ
นี่ค้รับ ที่ผนังจะเห็นแบบนี้ครับ
ลอยออกมาขนาดนี้
ใช่ครับคือคือเราเห็นอย่างเงี้ยเราโอ้โหดูดิครับมันเหมือนมีมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ผนังแล้วลอยออกมาได้
ตามองเรา
แล้วทีมงานก็ตั้งกล้องไว้ครับ ตั้งกล้องเพื่อดูว่าสิ่งที่ตาลวาดนั้น จะทำให้คนที่เห็นรับรู้ได้หรือไม่ว่าสิ่งนี้เหมือนมีชีวิต
คนแรกเลย
คนแรกที่มานะครับ พี่หอยครับ โอ้โหนี่เดินใจลอยมาเลยครับ
แต่เช้าเลย ไม่ได้ ไม่ไม่ต้องเลย
สักครู่นะครับพี่หอยครับความรู้สึกพี่คือยังไงครับ
คือเราก็ไม่ได้ตั้งตัวธรรมดาเรามาก็จะทักทายคือคือกำลังโทรศัพท์ก็น่าจะทักทายแบบน้องๆที่อยู่ทางซ้าย
อ่าอ่า
เงยหน้าขึ้น ไม่ใช่ ขอโทษมันไม่ใช่
อุ้ยผมชอบ
มันไม่ใช
ดี่นะรูปปากไม่มีใครเห็น
อุ้ยมันได้ ได้ feel มากเลยเมื่อกี้
เออ
ไปครับดูท่านต่อไปครับเชิญครับ คนต่อไปคือใครครับแปดโมงครึ่งครับแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาแล้ว มาแล้วครับคุณครูเงาะของเรา มาเดินมาอย่างมาดมั่นครับ
โอ้มี
ตั้งหลักเขาตั้งหลัก
มีประตูกลับด้วย
มาผิดหรือเปล่ามาผิดบ้านหรือเปล่า
ใครทำ ก็โอกาสอะไร สวัสดีค่ะ ต้อนรับตอนเช้าค่ะคุณหมอ เธอ ตึง นิสัยไม่ดี ขอให้บาปกรรมตามสนองนี่ฉันตายไปทำไงฉันแก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครูเดี๋ยวครูเปิดครูคืออะไรอ่ะ
คือกระชากประตูกลับคืออะไรอ่ะ
มันก็ต้องตั้งหลักบ้าง
คือครูพี่เข้าใจไงครูเป็นหญิงสาวผู้อ่อนหวานครูก็ขวัญผวาได้
ค่ะ ค่ะ
พี่พี่หอยแกเผลอแต่พี่นี่มั่นใจในคุณศักดิ์สิทธิ์
ครับ เออ
ค่ะ
ครับ
เขาเข้มแข็งไงเขาเข้มแข็งผมว่าภาพเนี้ยทำอะไรเขาไม่ได้โตพร้อมนะครับ
แน่นอน น้อง จริงค่ะ
บอมครับ
ต่อครับ โอ้โหมันดูสยองมากอ่ะ
เนี่ยโอ้โหดูสิ
ดูตาดิครับตาแดงก่ำเลยอะ มาแล้วครับ สิบห้านาทีต่อมาครับ คุณโตศักดิ์สิทธิ์ก็เดินเข้ามา
ก็ว่าอยู่ทำไมเงียบ
ก็เหมือนวันธรรมดาทั่วไปวันหนึ่งที่มาสตูดิโอครับ
ทำไมเงียบเงียบอะครับอืม
พี่ พี่ชะงัก วิชงัก
ยินดีต้อนรับค่ะพี่โต
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนโดนนี้หมดไหมครับ ใช่ครับ เกือบเกือบกรีดร้องแล้วเมื่อกี้
ตกใจยังหล่อเลยค่ะพี่โต
ยังไงโตคือยังไงครับ
ที่ตกใจแล้วอุ้ยแล้วหันต้องหันไปมองดิมันรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าเขามองเรา
นับว่าผลงานของตาลเนี่ยสร้างความตกตกใจให้กรรมการได้เป็นอย่างดีนะครับต้องให้กรรมการตอบพร้อมๆกันแหละครับว่าผลงานที่ตาลสร้างสรรค์ครั้งนี้นั้นเราตกใจไหมแล้วตกใจมากพอจนผ่านหรือเปล่าครับทั้งสามท่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านฮะผ่าน
ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านครับเก่งมากครับตาลครับขอบคุณมาก